สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Leo Man Brick นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับคลิป O-Na Farm ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ Leo ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าใน O-Na Farm นะครับมีสิ่งอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ โอ้โห หลังจากที่กลางเดือนนะครับเราอัปเดตไปตอนนี้นะครับ ก็มีอัปเดตเข้ามาใหม่อีกเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเราจะเริ่มต้นจากเรื่องราวของเมื่อเช้าก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเมื่อเช้ากันก่อนเลยครับ ในช่วงเช้านะครับก็จะมีรถแมคโครเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวของรถแมคโครนะครับ ก็จะมาทำการเกลี่ยดินตรงนี้นะครับ เกลี่ยดินนะครับ แล้วเราก็ค่อยเริ่มทำการสร้างบ้านของญาตินะครับ รถแมคโครก็ทำเร็วกว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าคนทำเนี่ย อันนี้ลีโอว่าน่าจะเป็นเดือนเลยละครับ ก็จะเอารากของต้นไม้แถวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยไปทุบตัวโครงสร้างบ้านเก่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็จะขุดต้นไม้อย่างนี้เลย
สวัสดีครับ
ในช่วงนี้นะครับรถแมคโครนะครับ ก็จะทำการเอายกพื้นออกนะครับ ยกขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รถแมคโครจะไปตรงนั้นแล้วนะครับ เอาปุ้งกีของเขานะครับ ว้ายกขึ้นมาได้ทั้งหลัง ยกขึ้นมาได้ทั้งพื้นเลยอะ ว้าว
เรียบร้อยแล้วครับ
และนี่นะครับก็จะเป็นรังผึ้งรังเล็กๆนะครับ อันนี้นะครับก็จะไม่มีผึ้งแล้ว โอ้โห รังผึ้งสวยมากๆเลยครับ
ใช้กล้อง 4K ให้เกิดประโยชน์
ลองดูใกล้ๆนะครับ มีความเป็น layer ดีเลยครับ
ตอนนี้ลมแรงมากๆครับ เราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าบนนั้นนะครับ มันสามารถตกลงมาใส่หัวเราได้ โอ้ว้าว น่ากลัวมากๆครับ ทุกคนก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ
อันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเก็บผักบุ้งกันนะครับ โอ้โห ผักบุ้งก็เยอะมากๆเลยแหละครับ ว้าว มีตรงนี้เต็มเลยครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บริเวณหน้าบ้านกันเลยครับ บริเวณตรงรั้วตรงนี้นะครับ ก็จะมีการปลูกต้นไม้สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะปลูกเป็นเหมือนต้นหูกระจงนะครับ อันนี้เราก็จะมีการทำการตัดหญ้าเพิ่มเติมด้วยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูด้านในรั้วกันบ้างครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณบ้านญาตินะครับ Leo ก็ได้ทำการพูดคร่าวๆไปในคลิปนี้นะครับจากที่เมื่อเช้าเอาแมคโครมาเกลี่ยนะครับ
อันนี้คือหลัง
มันก็จะได้เรียบๆประมาณนี้เลยครับ ก็เหลือสร้างตัวบ้านนั่นเองครับ ส่วนบริเวณตรงนั้นก็ไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะมันมีของอยู่ด้านในนั้นครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านในของตัว Farm กันบ้างครับ ที่จะเป็นโซนเพาะปลูกนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเอาของมาวางก่อนนะครับ เพื่อรอตรงนั้นสร้างเสร็จแล้วเราค่อยเอาของกลับไปนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เอาต้นไม้ลงไปหลายต้นเลยนะครับเนี่ย ไม้พวกนี้นะครับก็สามารถเอาไปทำได้หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เคลียร์เรียบเลยครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำทางเดินเรียบไปเลยนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ก็เริ่มโตกันแล้ว ตรงนี้ก็จะมีต้นมะพร้าว ก็จะประมาณนี้เลยครับตรงนี้ นั่นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เราก็จะเห็นรังผึ้งนะครับ วันนั้นนะครับที่ผึ้งมันหลุดออกมา ตัวของทางเดินสวรสนะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็ขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอากรรไกรมาตัดนะครับ เป็นกรรไกรตัดกิ่งนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นบริเวณแถวๆตัวป้ายนะครับ ก็จะมีความโล่งขึ้นนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นโซนบ่อปลานะครับ เพิ่งตัดหญ้าไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตรงนี้ ปลาอีก 2-3 เดือนนะครับ มันก็คงจะโตเต็มที่ แล้วเราก็น่าจะตกได้อีกสัก 2-3 เดือนนั่นเองครับ ก็จากคลิปตัวไอด้านบนนะครับ ที่เราได้ตกปลาไป อันนั้นก็เฟลนะครับ เพราะว่าปลามันตัวเล็กเกิน ก็กดลิงก์ตัวไอด้านบนนะครับ โอ้โห สะพาน ตอนนี้สะพานก็ล้มลงแล้ว ส่วนของบริเวณเกาะกลางนะครับ ตรงคูน้ำนะครับ ก็เต็มไปด้วยผักบุ้งครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำทางเดินให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เอาคูน้ำฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาออกนะครับ ตรงนี้ เช้านี้นะครับ ก็ได้ทำการเพิ่มโซลาร์เซลล์เข้ามา เพื่อให้พลังงานกับไฟแล้วก็กล้องวงจรปิดนิดหน่อยนะครับ ว้าว ส่วนของบริเวณนั้นนะครับ ก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ โอ้โห
ตรงนั้นก็มีอีกเพียบ
ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ คิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ Leo Man Brick ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ